สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมนี่เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลย ต้นนี้เลยนะฮะ มันคืออะไรเอ่ยมันคือแคคตัสนะครับแคคตัสนะครับสายพันธุ์ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด น่าจะเป็นไฮบริดนะครับน่าจะเป็นไฮบริดลูกผสมนะครับ เนี่ยฮะ จะพามาชมเพราะว่ามันให้ดอกแล้วนี่ เห็นไหมครับ นี่เลย เขาให้ดอกแล้วนะครับนี่ให้ดอกแล้วให้ดอกแล้วเห็นไหมครับ สวยมากเลยดอกเขาก็ ไม่เล็กนะครับดอกขนาดใหญ่นะครับแต่เทียบกับนิ้วเราเนี่ยฮะเนี่ย ยาวเกือบเกือบสองข้อนิ้วสองข้อนิ้วนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยประมาณสองข้อนิ้ว ครับ สองข้อนิ้วก็ประมาณ สองนิ้วฟุตนะฮะน่าจะได้ครับประมาณสองนิ้วฟุตกระดอกค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับเป็นดอกสีขาวนะครับ ลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยนี่ โอ้เขามีเกสรอยู่ข้างในด้วย ดอกเขาน่ารักมากเลยนะครับอันนี้เพิ่งเห็นจะเป็นดอกที่สองนะ ดอกที่สองนะครับ ดอกแรกเขาติดฝักไปเรียบร้อยแล้ว นะติดฝักไปเรียบร้อยแล้วดอกแรกนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับ เนี่ยมันมีดอกแล้วนะครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นดอกดอกแรกครับแล้วก็ตอนนี้ติดฝักแล้ว ฝักเริ่มเริ่มสุกแล้วจะเป็นสีส้มแล้วฮะ เดี๋ยวก็จะได้เอาเมล็ดไปเพาะ แต่ว่ามันมันเป็นพันธุ์ไฮบริดซะ ก็โอเคไม่เป็นไร นะฮะเนี่ยได้ฝักแล้วเห็นไหมครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูกันหลายๆมุม นี่เลย นี่เลย นี่เลยครับลองดูมุมมองด้านบน ดูด้านบนนะครับเดี๋ยวดูด้านบน ดูด้านบนนะครับเดี๋ยวนะฮะ เอาละมาแล้ว นี่ นะครับสวยงามมากเลยดอกสีขาว ขาวขาวบริสุทธิ์เลยขาวจริงๆเลยขาวจั๊วะ นะฮะ ไม่มีอย่างอื่นปนเลย ขาวล้วนๆเลยนะครับ นี่ แล้วกลีบเขาก็จะม้วนๆมันเหมือนเหมือนกับดอกอะไรสักอย่างหนึ่งตามบ้านเราเนี่ยเคยเห็นดอกคล้ายๆอย่างเงี้ย ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะ อ่าเรามาดูด้านข้างด้านข้าง นี่นะครับ กระถางนี้ไม่ได้รดน้ำอาทิตย์กว่าแล้วครับ ปกติรดน้ำวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ฝนตกพรำๆไปปลอยไปปลอยป้อแปะป้อแปะชื้นตลอดก็เลย เนี่ยครบรอบวันอาทิตย์ไปแล้วแล้วเลยมาแล้วนะครับ เลยมาวันนี้วันอังคารแล้ว ก็เลยไม่รดยังไม่รดฮะ อากาศมันชื้นมากเลย ไม่มีแดด แล้ววันนี้ฝนก็ป้อแปะป้อแปะป้อแปะมาตั้งแต่ตั้งแต่เช้ามืด นี่ครับ โอเค เห็นไหมครับ นี่ สุดยอดเลยฮะใครที่ชอบแคคตัสนะครับ อ่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยถ้าเป็นพันธุ์แท้ก็จะสวยมากและแพงด้วยนะครับ ถ้าไฮบริดก็จะถูกหน่อยครับไฮบริดก็จะถูกหน่อยนะฮะ แต่ว่าสังเกตได้ว่าไฮบริดเนี่ยหนามมันจะชิโดชิเดหน่อย ดูหนามดูหนามนะฮะ หนามก็จะชี้ชี้ออกไปทางด้านข้างมากกว่า ถ้าเป็นไฮบริดสองหนึ่งเจ็ดแปดแท้เนี่ยหนามก็จะรีบรีบชี้ลงข้างล่างแนบกับขอบภูไปเลยนะแนบกับขอบภูไปเลยเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่นี่จะออกชิโดชิเดหน่อยเป็นไฮบริดลูกผสม โอเคไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ ใครที่ชอบแคคตัสก็นะหามาเลี้ยงไว้ได้นะครับเอามาปลูกไว้ได้ มันไม่ไม่ต้องไม่ต้องกวนเวลารดน้ำเราเท่าไหร่มีสิบวันเอาน้ำมาหยอดให้ทีหนึ่งโอ้สบายจะตายนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับ ปลอดโรคปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ